เรื่องนี้ไปดูคนไข้กับพ่อคนไข้จบยังไงไปดู
สวัสดีค่ะ ดิฉันศรีนวลเนื่องแก้ว พนักงานช่วยงานด้านสุขภาพชุมชน ศูนย์สี่สี่ลำผักชีหนองจอกค่ะ จะมีการฉีดวัคซีนก็พาเด็กเข้าไปฉีดวัคซีนปกติอะค่ะ
คุณพ่อพาลูกมาฉีดวัคซีนก็ปกติดีตามนี้ครับ
เดี๋ยวฉีดยานะจ๊ะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ยอมให้ฉีดดิ้นแหลกเลยเอาเป็นตายก็ไม่ฉีดเด็กมันกลัวเจ็บว่ะ
เออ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 นิดเดียวนี่
เอาคุณพ่อช่วยจับด้วยนะคะ
ครับครับนี่
เอาไม่ยอมเฮ้ย
โอ้ยวันนี้สงสัยไม่ได้ฉีดนะคะ
โอ้ไม่ได้คุณพยาบาลผมว่างแค่วันนี้วันเดียวครับ
แล้วจะทำไง
เออเอางี้เอางี้ทันทันลุกขึ้นนี่
ยังไง
เดี๋ยวป้าจะสักลายให้
ฮะ
เดี๋ยวป้าจะสักลายให้
ฮะ
เฮ้ยอะไรอะไรจะสักอะไรตรงนี้เล่า
เอ็งไม่ต้องกลัวลายนี้เป็นลายศักดิ์สิทธิ์ยิงฟันไม่เข้าฉีดยาก็ไม่เจ็บ
จริงเหรอป๊า
จริงลูกหันหลังมาเออ
เฮ้ย
จะสักยังไง
เดี๋ยวพยาบาลดู นี่
โอ้โห พ่อบักง่ายไปเปล่าเอางี้เลยเหรอเขียนมันดื้อๆลงไปบนเนื้อลูกเนี่ยนะเอาเอาเขียนใหญ่เลยเอาจากก้นยันขาเลยเอาเฮ้ยเขียนสวยซะด้วยนะ
มาเจ็บอ่า
ลายเลยลายไปทั่วเลยทั้งแก้มก้นจนถึงขาเลยเฮ้ยพ่อจะได้เรื่องเหรอเนี่ย
พยาบาลครับฉีดได้ครับ
อ๋อค่ะ
มา คุกเข่าไปเอออ่าอย่างนี้
โอ้ยแล้วจะไม่ร้องไห้เลยเนี่ย
ไม่ร้องครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ป๊าสักให้แล้วครับ
อันนั้นโอเคไม่ร้อง
งั้นฉีดเลยนะ
ว้ายที่ไหนเล่าเจ็บเจ็บเหมือนเดิมเลยเอาโอ๊ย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  โอ้ ว้ายร้องยาวเลยเออแต่ก็ได้ฉีดอะนะเอางี้แหละนะลูกนะ
อาจดูตัวเล็กอย่างนี้แต่ใจมันบิ๊กกว่านี้อย่ามาแกเรแบบนี้ไม่ดีไม่เอาอาจดูตัวเล็กอย่างนี้แต่ไม่ยอมใครที่ไหน
ไม่ยอมมาฉีดวัคซีน เดี๋ยวพ่อจะสักยันต์ให้ พ่อเขาก็สักยันต์เต็มไปหมดเลยค่ะ ใช้ปากกาเมจิกธรรมดาอะไรเงี้ย ลูกชายก็เลยก็เลยยอมมาฉีดนะคะ ก็ร้องอะค่ะ
ถึงยันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์แต่สวยใช้ได้นะผมว่า
ขอขอบคุณคุณศรีนวลเนื่องแก้วพนักงานช่วยงานด้านสุขภาพชุมชนศูนย์บริการสาธารณสุข สี่สิบสี่ ลำผักชีเจ้าของเรื่องสักยันต์เต็มก้น